ตอนที่ 3 ค่ะ
ปฏิบัติอย่างไรให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเมตตาคุ้มครองค่ะ
เราไปรับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์กันเลยค่ะ
ไปค่ะ ตอนที่ 3 ค่ะ ปฏิบัติอย่างไรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเมตตาคุ้มครองเรา ขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ เพราะว่าอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเมตตาเจ้าค่ะ
อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษา
เจ้าค่ะ
ทุกคนคงต้องการอย่างนี้เกือบทั้งหมดเนาะอาจจะไม่ทุกคนนะก็เกือบทุกคนแหละ
ใช่เจ้าค่ะ ส่วนใหญ่เจ้าค่ะ
ทีนี้เรามาดู ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่ได้หมายถึงวัตถุวัตถุคงมาทำอะไรเราไม่ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตและมีอำนาจมีพลังมีบารมี
ใช่เจ้าค่ะ
เมื่อจะทำให้บุคคลเหล่านั้นก็แล้วกันนะปกป้องคุ้มครองรักษาเราต้องทำอย่างไรประเด็นว่าเราจะทำอย่างไรนี่แหละสำคัญเราต้องมีพฤติกรรมอย่างไรเราแน่นอนว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยต้องเป็นเรื่องดีงามแหละคนที่ประพฤติชั่วร้ายเนี่ยไม่มีใครชอบอยู่แล้วสัตว์เดรัจฉานยังไม่ชอบเลย
ใช่เจ้าค่ะ
เคยได้ยินคำว่ามนุษย์และอมนุษย์ปกป้องคุ้มครองรักษาเทวดารักษาคงเคยได้ยินคำนี้นะนี่เป็นอานิสงส์ของอะไรเป็นอานิสงส์ของเมตตาเมตตานะมีอานิสงส์หลายอย่างหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายมนุษย์อมนุษย์รักใคร่เทวดาปกป้องรักษาดังนั้นคนเจริญเมตตาเนี่ยจะได้อานิสงส์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุคคลที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นคุ้มครองรักษาเราจึงต้องเจริญเมตตาต้องเจริญให้ได้จริงๆนะไม่ใช่เสแสร้งไปงั้นนะ
เจริญเมตตานี่ใช่ที่เราสวดมนต์ตอนท้ายสัพเพสัตตาอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
แผ่เมตตาก็คือเจริญนั่นแหละก็คือไม่คิดเบียดเบียนกันปรารถนาดีปรารถนาให้เขามีความสุขให้เขาอยู่สุขกายสุขใจนะไม่มีจิตคิดเบียดเบียนกันเมตตาเนี่ยจึงเป็นกุศลธรรมนะคำว่ากุศลธรรมก็คือเป็นธรรมที่ดีที่ฉลาดเมื่อทำแล้วบาปอกุศลไม่เกิดพอจิตมีเมตตาปุ๊บความโกรธแค้นพยาบาทมันก็หายไปแต่ต้องมีเมตตาที่มีพลังนะเมตตาต้องมีกำลังนะเพราะว่ามันเสื่อมง่ายเมตตาเสื่อมง่ายก็เพราะว่าเราเนี่ยพอถูกคนอื่นเบียดเบียนเนี่ยเราจะรักษาเมตตาเอาไว้ไม่ได้ดังนั้นคนที่มีเมตตาเนี่ยเป็นคนที่ใจหนักแน่นนะเป็นคนที่ทนทานนะคนมีเมตตาเนี่ยนะมองดูเหมือนคนใจอ่อนอ่อนแอนะไม่ไปห้ำหันผู้ใดอะแต่ยืนหยัดอยู่ได้ภูมิธรรมไม่ตกไม่หายอะแสดงว่ามีพลังมากจิตใจมีพลังนะแล้วเมตตานี่แหละที่ทำสม่ำเสมอแล้วใครก็รักต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเมตตานี้ไม่ใช่เมตตาของคนโง่นะคือคนโง่เนี่ยรักษาเมตตาไว้ไม่ได้อะ คนที่ฉลาดเท่านั้นจึงจะรักษาเมตตาไว้ได้อย่างดีเพราะเขาศึกษาธรรมมาดี
เมตตาของคนโง่เป็นยังไงเจ้าคะพระอาจารย์
เมตตาของคนโง่เนี่ยคือไม่มีปัญญาเขาก็มีจิตคิดที่จะรักผู้อื่นนั่นแหละแต่มันเสื่อมง่ายเพราะเขาทำเมตตาให้เกิดโดยที่ไม่ได้ศึกษาถึงธรรมที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่ากิเลสเป็นอย่างไรพอกิเลสมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเมตตามันก็ไม่อยู่เพราะว่าเมตตานั้นเป็นกุศลธรรมไม่ใช่กิเลสเมตตาคือความรักที่ไม่ต้องการผลประโยชน์ต่างตอบแทนคือเอาคืนไม่ได้ค้ากำไรจิตใจจึงสงบเยือกเย็นดี อย่างนี้ใครก็รักแต่ก็ให้ระวังอย่างนิดนึงว่าคนที่มีเมตตาเนี่ยคนพาลหรืออันธพาลเนี่ยเขามองว่าเป็นเหยื่อมันน่าจะหลอกง่ายนะเป็นคนบริสุทธิ์ใจดีมันน่าจะหลอกง่ายนะแล้วถามว่าเราจะป้องกันยังไงไม่ให้ถูกหลอกต้องฉลาดต้องรู้ต้องมีปัญญาส่วนเมตตาเราก็จะรักษาไว้อย่างดีด้วยเรามีความรู้เรามีปัญญาดังนั้นแล้วเนี่ยที่จะให้บุคคลศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องรักษานั้นต้องทำที่ตัวเราพฤติกรรมของเราเองนี่แหละเมื่อทำไปแล้วจึงมีอานิสงส์อานิสงส์นี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมันเราไม่ได้บังคับไม่ได้ไปกะเกณฑ์เมื่อเราทำเหตุที่ดีแล้วผลที่ดีมันก็เกิดแล้วเมื่อทำไป ก็ไม่ต้องไปพะวงว่าจะไม่มีใครปกป้องรักษาหรอกธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเนี่ยธรรมะย่อมรักษาเขาอันนี้ชัดเจนแต่บุคคลใดก็ตามที่เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์เขาจะปกป้องรักษาหรือรักเราคุ้มครองเรานั่นก็เป็นเรื่องของเขานะถ้าเขาเห็นคุณเราความดีของเราใช่ไหมเขาจะปกป้องรักษาเรามันก็เป็นเรื่องของเขานะแต่หน้าที่ของเราคือเจริญเมตตาต้องแบ่งกันให้ดีนะจงตั้งใจทำในสิ่งที่มันจะให้ผลไม่ใช่หวังเอาแต่ผลโดยไม่ทำเหตุนะเนี่ยดังที่ว่ามา
สมมุติว่าเรานับถือตั้งเป็นข้อสมมุติเทพเทวดานะคะ เทพเทวดา แล้วเราทุกครั้งที่เราทำบุญเจริญกุศล แล้วเราแผ่เมตตาถึงเทพเทวดาที่ปกปักคุ้มครองประจำกายของเรา แบบนี้เวลาเราอธิษฐานจิตเจ้าค่ะพระอาจารย์ มันอยู่ในจิตในใจของเรา เราไม่ได้พูดเอ่ยเป็นเสียงออกมาท่านจะรับรู้ไหมเจ้าคะ
อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งในบางวิเคราะห์เขาได้วิเคราะห์ไว้ว่าคิดอยู่ในใจใครจะมารู้ใจเรา
ป้าสงสัยเจ้าค่ะว่าอยู่ในใจ
ดังนั้นเมื่อเรากลัวว่าเขาจะไม่ได้ยินความคิดของเราเราก็พูดอย่างน้อยๆเบา
เจ้าค่ะ ให้ตัวเองได้ยิน
ๆอย่างน้อยๆเราก็ได้ยิน
เจ้าค่ะ
ถ้าเราว่าในใจเนี่ยเราก็ไม่ได้ยินมันเป็นความคิดอ่ะ
เจ้าค่ะ
เราไม่ได้ยินนะมันไม่ได้เข้าโสตประสาทเนาะดังนั้นก็เผื่อไว้ก็แล้วกันพูดเบาๆก็ได้
พูดเบาๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองไหมก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราประพฤติ
ใช่
อย่างเราศาสนาพุทธเราก็เชื่อในเรื่องของการรักษาศีลทำสมาธิในการทำบุญต่างๆเรารู้สึกว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะรักท่านจะเมตตาเพื่อเราจะได้ส่งบุญให้กับท่านหากเกิดว่าเรามีความเชื่อแบบนี้อันเนี้ยความเชื่อที่เราคิดแล้วเรากระทำบางท่านชอบมารักษาศีลแปดตักบาตรทำบุญ นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์และส่งบุญอย่างนี้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่าถ้าเกิดเป็นความเชื่อเนี้ยนี่คือเหตุที่เราสร้างขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นผลความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองไหมแต่อย่างน้อยเราสร้างเหตุที่ดีแล้วผลก็คือธรรมะคุ้มครองใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่ใช่
สาธุเจ้าค่ะวันนี้ค่ะฟ้าพี่นิ่มและผู้ชมทางบ้านขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ให้ความรู้แก่พวกเรานะเจ้าค่ะ
เจริญพร
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะเราได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพญานาคซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนกราบไหว้บูชาและฟ้าเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีความเคารพในตัวขององค์ปู่องค์ย่าพญานาคสำหรับวันนี้ค่ะฟ้ามีของขวัญดีๆที่พระอาจารย์จะนำมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เป็นผู้ติดตามรายการธรรมะบริหารชีวิตฟ้าจะเลือกผู้ที่ติดตามเพจเป็นประจำกดไลค์กดแชร์ให้เพจค่ะเพียงแค่5ท่านนะคะจะได้รับของขวัญจากพระอาจารย์ไปเลยค่ะคือนี่เลยค่ะพระกิ่งพระชัยวัฒน์ไพลีพินาศฟ้าต้องบอกเลยว่าใครได้ไปนะคะฟ้ายินดีด้วยจริงๆเพราะว่าหายากมากและสวยมากๆค่ะมีทั้ง2องค์แบบนี้ใน1ตลับเลยนะคะอย่างที่2ค่ะหนังสือบริหารจิตสำหรับผู้ใหญ่นะคะสิ่งที่สำคัญมากคือในหนังสือนะคะสามารถที่จะสแกน QR code แล้วก็เปิดฟังธรรมะได้เลยค่ะเป็นหนังสือธรรมะของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าค่ะอย่างที่3ค่ะหนังสือชีวิตนี้น้อยนะเราไม่รู้นะคะว่าเวลาของเราที่จะอยู่บนโลกนี้อีกนานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเราจะสามารถใช้ทุกเวลาของเราให้มีค่าสูงสุดค่ะสุดท้ายแล้วนะคะอย่างที่4รูปนี้นะคะทุกบ้านต้องมีเอาไว้บูชาเลยค่ะสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรฟ้าต้องบอกเลยว่ามงคลสูงสุดจริงๆถ้าใครได้กราบไหว้บูชาท่านนะคะใครนะคะเป็นผู้โชคดีฟ้าจะประกาศลงในเพจนะคะ5รายชื่อนะคะสำหรับคนที่ติดตามรายการเป็นประจำกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจฟ้ามอบสุขคอยติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกคนเป็นผู้โชคดีค่ะวันนี้ฟ้าและพี่นิ่มนะคะขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการธรรมะบริหารชีวิตและบริหารจิตให้ใจเป็นสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ